ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอัสสัมชัญบางรักด้วยค่ะ จะสังเกตได้ว่าเป็นสีสันจริงๆแล้วน้องๆมาจากโรงเรียนเซนโย ใช่ไหมคะเซนโย มาจากเซนโยเซฟคอนเวนต์นะคะแต่ว่า มาเชียร์เพื่อนๆนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ชมรมถุงกระดาษที่มาเต้น เซตแรกเนี่ยเคยมาแข่งขันกีฬานี้แล้วเช่นเดียวกันเป็นรุ่นพี่นะคะวันนี้มาแสดงความยินดีกับรุ่นน้องก็เลยมาโชว์ด้วยกันนะคะต่อไปค่ะจะเป็นการแข่งขันในคู่ที่3หลังจากจบคู่ที่3แล้วนะคะจะเป็นการแสดงมินิคอนเสิร์ตค่ะจากศิลปิน AF นะคะไม่ว่าจะเป็นนัททิวรอนกีนุกนิกและก็กุญแจซอนนะคะอีกสักครู่รับรองว่าได้ชมกันอย่างแน่นอนตอนนี้ในคู่ที่3น่าจะพร้อมแล้วนะคะขอเชิญไปพบกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าพบกับโรงเรียนเจ้า